สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดยอดสาวอินเดียแต่งชุดเจ้าสาวเข้าห้องสอบสอบให้เสร็จก่อนแล้วรีบไปเข้าพิธีไวรัลสุดเด็ดวันนี้จากประเทศอินเดียขอเสนอสุดยอดสาวอินเดียที่ไม่ละทิ้งภารกิจทางการศึกษาแม้วันสอบใหญ่ของมหาวิทยาลัยจะชนกับงานสำคัญที่สุดในชีวิตอย่างงานแต่งงานแต่เธอก็เลือกที่จะทำหน้าที่ทั้งการเป็นนักศึกษาและเป็นว่าที่ภรรยาได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องชีวางกิสาวจากเมืองราชโกฏรัฐคุชราชประเทศอินเดียมีกำหนดต้องเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าบ่าวที่รักเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่พิธีวิวาห์ต้องเจอปัญหาใหญ่เมื่อกำหนดวันสอบของมหาวิทยาลัยที่เธอศึกษาอยู่นั้นดันมาตรงกับวันแต่งงานพอดีหลังหยุดการเรียนการสอนไปนาน ยี่สิบเอ็ด วันจากเทศกาลทิวาลีแต่เจ้าสาวคนเก่งก็ไม่ละทิ้งการเรียนมาเข้าสอบตามกำหนดในชุดเจ้าสาวเต็มยศเพื่อที่จะรีบสอบให้เสร็จแล้วไปเข้าพิธีแต่งงานต่อในทันทีชิวังกีบอกว่าเธอลองถามทางครอบครัวของเธอรวมทั้งสามีแล้วจะเลื่อนฤกษ์แต่งงานออกไปก่อนได้ไหมแต่เนื่องจากพิธีสำคัญขนาดนี้จะต้องใช้การเตรียมการนานและคงจะเสียหายอย่างมากหากต้องเลื่อนชิวังกิจึงตัดสินใจแต่งกายในชุดสารีสีแดงงดงามพร้อมเครื่องประดับเต็มยศพร้อมเป็นเจ้าสาวมาเข้าห้องสอบจนกลายเป็นคลิปไวรัลสุดโด่งดังในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ